การนะ
<laughs> ครับผม
อ่าแบบมีอะไรมาฝากบ้างครับพี่สำหรับสภาวะวันนี้ครับ
ครับเอ่อก็ต้องบอกว่าตัวเซ็ตไทยเนี่ยนะครับ หลังจากที่แกว่งตัว sideway ในช่วงเช้าในช่วงบ่ายเอง ต้องบอกว่ามีแรงกดนะครับออกมานะครับ เป็นแรงขายหุ้นในกลุ่มพลังงานเอาขออภัยนะครับกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ
อืม โรงไฟฟ้าครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัว จี พี เอส ซี เอ่อ บี กริม นะครับ
ครับ
หรือว่าหุ้นพวก ปตท จี ซี นะครับดูลักษณะหุ้นเนี่ยนะครับดูลักษณะหุ้นแล้วเนี่ยก็ก็ดูเหมือนว่าตลาดเองก็ take profit หุ้น anti commodity ออกมาบางส่วนนะครับ
อืม
หลังจากที่วันนี้เองเนี่ยราคาดิบเองดูเหมือนจะดีดตัวเร่งตัวขึ้นมานะครับนอกจากนั้นเองก็ ตัวเดลต้าเองก็ยังคงปรับฐานต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นภาพที่ถ่วงตลาดนะครับช่วงภาคบ่ายเองลบลงมาสิบกว่าจุดนะครับ
ครับ
ส่วนตัวโครงสร้างตลาด วันนี้ยังดึงสถานะหุ้นกลุ่ม โรงพยาบาลนะครับขึ้นมาต่อเนื่องก็จะเป็นโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ เป็นกลุ่มที่ perform ขึ้นมานะครับเช่นเดียวกับตัวปสผซึ่งได้ประโยชน์จากราคาดิบดีดตัวนะครับก็ เป็นตัวที่ดึงสถานะกลับคือลักษณะตลาดเองต้องบอกว่าหลังจากที่เล่นมาชนแนวต้านหลักนะบริเวณสัก หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง จุดนะครับก็ต้องว่าตรงนั้นเป็น ระดับของตัว retracement เนี่ยนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ ดูเหมือนจะติดต้านและขาดปัจจัยนะครับเซ็ตก็ดูเหมือนจะตื้นๆตันแล้วก็ลักษณะการลงทุนก็จะเป็นลักษณะการที่ เริ่มหมุนเวียนไปรายกลุ่มนะ Big Cap ก็เริ่มมีแรงเทคมาบ้างก็ต้องมองว่าภาพตลาดเองเนี่ยอาจจะเป็นการอ่อนตัวระยะสั้นลงมานะครับสัปดาห์หน้าในคีย์หลักของตลาดเอง น่าจะรอนะครับถ้อยแถลงของ เจอโรมพาวเวลนะครับในงานแจ็คสันโฮนะครับเพราะอะไรนะครับแจ็คสันโฮรอบนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าปีที่แล้วนะครับการส่งสัญญาณของตัวเจอโรมพาวเวลเนี่ย ต้องบอกว่า ผิดเพี้ยนไปหมดนะครับ
อืม
ภาพของปีที่แล้วเนี่ยนะครับที่ได้มีการแถลงไปนะทั้งในเรื่องเศรษฐกิจทั้งเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยเขาคาดการณ์ผิดเพี้ยนไปหมดเลยเพราะฉะนั้นรอบนี้เอง ต้องดูว่าสัญญาณที่เจอโรมพาวเวลจะแถลงต่อ ตัวงานนี้เนี่ยนะครับมันจะออกมาในรูปแบบไหนบ้างนะครับจะเป็นตัวดึงความเชื่อมั่นของตลาดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับในตลาดเองก็น่าจะรอประเด็นนี้แหละนะครับส่วนบ้านเราเนี่ยนะครับในช่วงค่ำคืนนี้จะมีเรื่องตัวประเด็นฟุตซี่นะจะประกาศรายชื่อชุดใหม่นะครับของทั้งโลกเลยนะครับก็
ครับ
ไปตามลุ้นกันนิดนึงว่าของไทยเนี่ยนะครับจะมีเซอร์ไพรส์บวกๆบ้างไหมเพิ่มน้ำหนักการลงทุนหรือว่ามีดึงตัวไหนที่เป็นเซอร์ไพรส์เข้ามาแต่ว่าเอาจากคาดการณ์ก่อนเราคิดว่าไม่มีหุ้นเข้าออกใหม่นะครับในฝั่งตัว ฟุตซี่นะครับตัวกระดานหลักนะนะครับไม่น่าจะมีเข้าออกใหม่อันนี้ก็รอดูกันเพราะฉะนั้น เอ่อมองข้ามไปสัปดาห์หน้านะครับดัชนีเองเนี่ยจะค่อนข้างผันผวนนะครับก็ผมคิดว่าจะเป็นการแกว่งตัวรอนะครับแนวต้านก็ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง นะครับกับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ด้านบนเนี่ยก็ limit ไว้ตรงนั้นนะครับส่วนด้านล่างเองเริ่มเปิดกว้างขึ้นครับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้า จุดนะครับกับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ
ครับ
เอ่อ key สำคัญวันนี้เนี่ยนะครับต้องตามดูนิดนึงในช่วง ก่อนท้ายตลาดนะครับ เซ็ตไม่ควรนะครับไม่ควรปิดต่ำกว่าหนึ่งหกสองศูนย์นะครับถ้าปิดต่ำกว่าหนึ่งหกสองศูนย์เนี่ยสะท้อนว่าสัปดาห์หน้าเอง ตลาดเองอาจจะเป็นพักตัวนะครับเป็นพักตัวลงมาแล้วอันนี้ก็จับตาดูนิดนึงนะครับภาพของตลาดเองก็อยู่ในช่วงการพักตัวนั่นเองครับผม
อืมตัวตลาดก็ต้องจับตามองนะสำหรับสัปดาห์หน้านะครับห้ามต่ำกว่า พันหกร้อย นะถ้าต่ำกว่าก็พักตัว ถ้าจะพักตัวนานเลยนะถ้าสมมติว่าพักตัวงั้นนะครับ
เออก็คงเป็นรอบพักนะครับแต่เราก็คงต้องดูต่อว่าเอ๊ะมันไปสร้างฐานบริเวณไหนนะครับสำหรับตัวเซ็ต สำหรับตัวซีรีส์ U นะครับ
ครับ
ซีรีส์ U เมื่อเช้านี้เราไม่ได้คุยกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย สัญญาณของตัวซีรีส์ U เองเนี่ยมีแนวโน้มพักตัวนะครับมาตั้งแต่ภาคเช้าแล้วนะครับการหลุดบริเวณเก้าแปดสามก็ส่งสัญญาณว่าหน้า
อืม
short นะครับหรือว่าขาพักตัวเนี่ยเริ่มได้เปรียบนะครับเอ่อตอนนี้กำลังลงมาเนี่ยนะครับจะมีแนวรับ support range เก้าเจ็ดหกถ้าหลุดเก้าเจ็ดหกนะครับ ต้องตีเป็นว่าเขาพักต่อนะครับพักต่อก็จะมีด่านสกัดสั้นๆบริเวณเก้าเจ็ดศูนย์ถ้าหลุดก็เก้าหกสามนะครับ
ครับ
ส่วนต้านบนก็ บริเวณเก้าแปดสามนะครับที่เดิม <coughs> ใครเอ่อเล่น trading short มาสั้นๆนะครับให้ดูแบบนี้นะ ถ้าแตะเก้าเจ็ดหกแล้วมองว่ามันไม่น่าจะผ่านนะก็ล็อกกำไรไปนะครับแต่ว่าถ้าดีตัวเหนือเก้าแปดสามต้อง stop loss นะครับ กรณีมันหลุดเก้าเจ็ดหกเนี่ยก็ชัดเจนว่าอาจจะได้ถึงเก้าเจ็ดศูนย์หรือเก้าหกสามครับผม
อืมโอเคก็เป็นคำสรุปจากทางเอ่อ เอส ห้าสิบ นะครับซีรีส์ ยู สองสอง นะว่าแนวรับแนวต้านเป็นอย่างไรนะฮะแล้วทองคำเป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับทองคำต้องบอกว่าทำ pattern ขาขึ้นไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าไม่สามารถเบรกหนึ่งแปดสองห้าได้นะครับคือขึ้นมาเนี่ยก็ได้มาติด
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ซิกแซกไปซิกแซกมาสุดท้ายเล่นอ่อนตัวก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทองคำยังอยู่ในโน้มขาลงขาปรับฐานอยู่นะครับ
อืม
เอ่อถ้ารอบนี้เนี่ยจะเป็นขึ้นเนี่ยต้องไม่ทำ low ใหม่นะไม่ทำ low ใหม่ก็คือต้องไม่หลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ละนะครับแล้วก็ลุ้นตวัดขึ้นไปนะให้เบรกหนึ่งแปดสองห้าให้ได้แต่เอาที่เราเห็นตรงนี้ก่อนเขาเล่นอ่อนตัวเล่นอ่อนตัวก็ใคร
ครับ
short มานะครับดูหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดดีดเหนือก็อาจจะ stop loss หรือล็อกกำไรเล่น short นะครับกรณีหลุดหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ก็ น่าจะมี support ไปนะครับบริเวณเอ่อหนึ่งเจ็ดสองห้านะครับตรงกรอบนั้นก่อนครับผม
อาทองคำก็ห้ามหลุดนะครับตอนนี้ก็ขาขึ้นไม่สำเร็จนะฮะก็ยังคงปรับฐานอยู่ในช่วงขาลงนะครับผมอืมสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะต้องติดตามในเรื่องของเจอโรมโพเวลนะฮะว่าเขาจะมีการออกมาพูดเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็เรื่องความผันผวนในตลาดด้วยนะครับ หลักๆมีปัจปัจจัยอะไรที่ต้องตามอีกไหมครับพี่
เออจริงเรื่องหลักก็นี่แหละงานแจ็คสันโฮนี่แหละนะครับที่คุณพาเวลน่าจะ
ครับ
ออกมานะครับให้มุมมองเศรษฐกิจนะครับเรื่องเงินเฟ้อแล้วก็เทรนด์ของตัวดอกเบี้ยนโยบายก็เป็นอะไรที่ตลาดเองน่าจะ ให้น้ำหนักแล้วก็ จับตาดูนะครับจับตาดูนะครับ เอ่อส่วนเรื่องอื่นๆ จริงๆถ้าดูในฝั่งตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อในฝั่งสหรัฐเองก็ จะมี key ตัวเลขสำคัญในสัปดาห์หน้าก็จะเป็น ในส่วนตัวยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนนะครับวันที่ยี่สิบสี่อันนี้ก็ตามดูนิดนึงคือตอนนี้ต้องบอกว่า เรื่องเงินเฟ้อเรื่องดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่เรื่องที่มากดดันตลาด เป็น ประเด็นหลักนะครับแล้วแต่ว่ามันจะเป็นช่วงที่ใกล้ๆอ่ะนะครับใกล้ๆจะประชุมดอกเบี้ยแต่ละรอบเนี่ยเรื่องนี้จะมาเป็นเรื่องกดดันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องนี้ก็พักไปก่อนแต่สิ่งที่ตลาดกำลังดูอยู่ตอนนี้คือทิศทางเศรษฐกิจโดยรวมว่าเอ๊ะภาพการแผ่วลงเนี่ยมันแผ่วลงมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยนะครับถ้าออกมา ไม่ได้ต่ำกว่าคาดมากหรือว่านิ่งๆหน่อยก็จะเป็นอะไรที่ทำให้ตลาดเองก็จะมีรอบนะครับสลับ trading ไปมานะครับแต่ถ้าเริ่มเห็นสัญญาณ เศรษฐกิจสหรัฐตัวเลขมันหดตัวลงแรงๆต้องระมัดระวังนะครับตลาดจะกังวลเรื่องตัว ภาวะ recession มากถ้าเราไปดูนะครับภาพของตัว bond yield spread ตัวสองปีสิบปีเนี่ย ช่วงที่ตลาดกังวลต่อ recession เยอะๆเนี่ย spread สองปีสิบปีเนี่ยนะครับมันเป็น inverted yield curve แหละก็หมายความว่าตัว bond yield ระยะยาวเนี่ยมัน มี yield ที่ต่ำกว่า bond yield ระยะสั้นนะครับเอ่อมันเคยติดลบประมาณสักเกือบเกือบห้าสิบ basis point นะครับตอนนี้มัน ลดลงมาเหลือสามสิบต้นๆนะครับการที่ลดลงมาเนี่ยซ้อนว่าตลาดเองก็ เอ่อเห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐโดยรวมก็ดูมีความแข็งแรงขึ้นมาระดับหนึ่งหรือว่าไม่ได้แผ่วลงเร็วมากนะแต่ถ้าตัวเลขเองแผ่วลงเร็วๆเนี่ยตัว spread ของตัวสองปีสิบปีจะเร่งขึ้นมาอีกนะครับก็จะเป็น imply ว่าตลาดเองก็จะให้น้ำหนัก ในฝั่งตัวความเสี่ยงกับ ภาวะ recession อีกรอบหนึ่งก็เป็นอะไรที่เราคงต้องค่อยๆตามดูกันนะครับตัวเลขก็จะมีให้เช็คกันทุกๆวันครับผม
ครับก็ต้องตามตามไปสำหรับเรื่องนี้นะฮะก็เงินเฟ้อนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบว่ากดดันตลาดมากนะครับแต่ว่าก็ต้องติดตามกันไปนะครับว่าเขาจะออกมาประกาศอย่างไรบ้างนะครับผม อ่าก็เป็นความรู้นะฮะข่าวสารที่อัปเดตจากทางพี่เอสนะครับผมมีอะไรอีกไหมครับพี่เอส
ครับก็ ก็ประมาณนี้นะครับจริงๆก็ ส่วนภาพของการลงทุนก็พยายามเน้นตั้งรับแล้วกันนะครับเน้นตั้งรับ ก็ธีมหลักๆก็จริงๆพวก anti commodity ก็ยังเน้นถอยซื้อได้นะครับ หุ้นพวก consumption เนี่ยเออเริ่มเริ่มมาเริ่ม perform ขึ้นเรื่อยๆนะเริ่ม ตั้งลำกันพวกค้าปลีกเนี่ยนะครับก็ลองจะจับตาดูเงินก็น่าจะมีโอกาสหมุนมานะครับกลุ่มโรงพยาบาลก็ยังเป็นกลุ่ม defensive ที่ค่อนข้างโดดเด่นอยู่นะครับส่วน high growth เหมือนเดิมเลยครับเลือกเลือกเป็นรายตัวไปนะครับ พวกบริหารหนี้นะครับพวกในส่วนตัว Digital Tech Consult ก็จะเห็นว่าก็สลับขึ้นนะเป็นรายตัวรายวันนะครับก็จะหมุนสลับเก็งกำไรกันไปนะครับเพราะภาพ earning โดยรวมต้องบอกค่อนข้างดีอยู่ในธีมนี้นะครับ ส่วน <coughs> ตัวที่อยู่ในขาพวกส่งออกเป็นพวก High Season เองเนี่ย ตัวเซเป้ก็ยังเป็นตัวที่ earning ดีต่อเนื่องนะตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสสามที่เราเคยแนะนำต่อเนื่องนะครับก็ยังเป็นตัวที่ต้องบอกว่าพอขยายฐานตลาดไปในยุโรปเองแล้วทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะฝรั่งเศสเองเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทำให้หุ้นเองเนี่ยนะครับ มีโครงสร้างตัว ราคาที่แข็งแรงขึ้นตามปัจจัยพื้นฐานนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมายืนเหนือ สี่สิบ บาทได้แล้วนะครับก็ถือว่า เอ่อยังเป็นหุ้นที่เติบโตสูงอยู่นะครับในปีนี้ปีนี้ใครไปดูตัวเครื่องดื่มเห็นภาพชัดเจนเลยว่า
ครับ
ธุรกิจเครื่องดื่มโดยส่วนใหญ่ ต้องบอกว่า earning แย่หมดเลยถูกไหมครับ
ครับ
แต่จะมีตัวหนึ่งที่ earning ดีก็คือตัวซัปเป้นี่แหละเพราะว่าเป็นเรื่องการทำตลาดใหม่นะครับแล้วก็ วางแผนมามาสักสี่ปีนะครับแล้วมันก็เริ่มออกดอกออกผลนะครับ product นะครับโมกุโมกุก็ขายได้ดีในยุโรปนะครับโดยเฉพาะตัวฝรั่งเศสก็เป็นอะไรที่ทำให้ตัวหุ้นเองก็มีความแข็งแรงขึ้นส่วนอีกธีมนึงที่ผมอยากให้ดูนะอยากให้ดูให้ไอเดียไปนิดนึงคือกลุ่ม media นะครับ media media เนี่ยนะครับกำไรไตรมาสสองในส่วนใหญ่ไม่ดีนะครับไม่ดี คิว หนึ่ง ก็ คาดว่าจะดีอะไรตัวก็แป๊กไปอ่ะนะครับแต่ว่า คิว สาม คิว สี่ เนี่ย ธุรกิจ media หลายๆตัวคิดว่า earning น่าจะ improve ขึ้นน่าจะดีขึ้นนะครับน่าจะดีขึ้นก็จะดีกับ โครงสร้างที่เราคิดว่า ในขาตัวกำลังซื้อนะครับหรือว่า ภาพของตัวเศรษฐกิจโดยรวมมันจะเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นนะท่องเที่ยวก็มีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้ตัวกำลังซื้อภายในมันดูสะพัดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นภาพบวกล้อไปกับตัวพวกกลุ่มมีเดียเหมือนกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องตัวการที่ทางการเองเนี่ยกำลังจะเอ่อไม่ใช่ทางการนะครับในงานวัดเรตติ้งเนี่ยนะครับเขากำลังจัดทำ วิธีการวัดเรตติ้งใหม่เดิมทีเนี่ยเรารู้ว่าเราวัดเรตติ้งจาก ทีวี <laughs> นะครับกันหนวดกุ้งใช่ไหม
ครับใช่
คนที่ดูผ่านทีวีทั่วไปเสาอากาศทั่วไปพวกเคเบิลใช่ไหมแต่ตอนนี้ไลฟ์สไตล์คนเนี่ยเฉพาะหัวเมืองใหญ่เปลี่ยนไปนะอย่างเราเองก็จะดู
Social นะ
รายการเอ่อผ่านโซเชียลนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะวัดผ่านพวกโซเชียลมีเดียนะครับทุกช่องทางมากขึ้นเพราะฉะนั้น คนที่มี เอ่อผมเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าคนที่มีฐานลูกค้าในกลุ่มหัวเมืองใหญ่น่าจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับเป็นคนที่มีคอนเทนต์ดีๆแล้วมีฐานลูกค้าในหัวเมืองใหญ่หนึ่งคือ บี อี ซี นะครับสองคือ อะไรนะ วัน อี ใช่ไหมครับแล้วก็ Workpoint ลองจับตาดูพวกนี้ครับผมคิดว่าถ้า process ในการวัดเรตติ้งใหม่ชัดเจนขึ้นนะครับกลุ่มพวกนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์เชิงบวกจากการ เอ่อเขาเรียกอะไรนะจากการวัดเรตติ้งใหม่แล้วก็ขยับขึ้นนะครับค่าโฆษณาได้นะครับอันนี้อาจจะเป็น top up เพิ่มเติมนอกเหนือจากถ้าเศรษฐกิจฟื้นพวกกลุ่มการบริโภคนะครับพวกโฆษณามันก็จะค่อยๆกระตุ้นขึ้นมานะครับก็ก็ลองจับตาดูสามตัวนี้ บี อี ซี นะครับ วัน อี Workpoint ลองจับตาดูหุ้นมันเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มขยับขยับแล้วถ้าภาพไปตามที่คิดเองเนี่ยเอ่อในขาตรงมีเดียมันอาจจะเป็นเป็นรอบนะครับสักประมาณสัก ห้าหกเดือนข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นทรงที่ฟื้นตัวได้แต่ค่อยๆตามดูนะครับอันนี้เป็นไอเดียที่อยากให้ลองไปทำการบ้านกันเพิ่มเติมดูครับผม
อา เห็น อ่า หุ้นโรงพยาบาลนะพี่ อย่างตัวโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ย เขาเพิ่งทำตัว
ครับ
New High ขึ้นมาใหม่เลยอะ มีอะไรน่าติดตามต่อไหมครับ
ครับจริงๆเรื่องหลักคือเรื่อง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 เดียวเลยนะเป็นเรื่องที่เราคุยกันมาโดยตลอดว่า เอ่อในขา upside เนี่ยมันคือผู้ป่วยต่างชาตินะครับผู้ป่วยต่างชาติ
ครับ
ซึ่ง เอาเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยที่เราคาดการณ์กันว่าจะมาเท่านั้นเท่านี้เนี่ยตอนณถึงตอนนี้ตัวเลขก็ดูเหมือนจะดีที่เราคิดไปเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
พอมา break down นะครับมาแตกดูว่าเป็นกลุ่มผู้ป่วยต่างชาติเยอะไหมก็ต้องบอกว่าเยอะนะครับเยอะแล้วก็เป็นพวกตะวันออกกลางที่เข้ามานะครับประเทศต่างๆในยุโรปที่เข้ามาแล้วก็โดยเฉพาะตัวอินเดียซึ่งอ๋อเขาไม่ใช่อินเดียนะครับขออภัยเป็นโดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งไม่เคยเข้ามาเลยเนี่ยตอนนี้ก็เข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เรายังคาดการณ์ข้างหน้าไม่ได้ก็คือเราไม่รู้หรอกว่า maximum ของตัวนี้มันคือตรงไหนนะครับคือเป็นตรงนี้มันเพิ่งกลับเข้ามาก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย upside มันคืออยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นที่มาว่าปีนี้เป็นปีที่บำรุงราษฎร์เนี่ยนะครับเวลาเข้ามารักษาพยาบาลเนี่ยเป็นเจ้าแรกที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะผู้ป่วยต่างชาติคิดถึงนะครับ
อืม
มันก็จะเป็นปีที่เขา growth ดีมากๆ growth ดีมากเพราะฉะนั้นปีนี้บำรุงราษฎร์จะเด่นส่วนเมื่อวานที่มันลงไปก็ชัดเจนว่าเป็น big lot ไม่ได้เกี่ยวกับ fundamental เนาะ big lot จบก็คือจบกันไปนะครับเพราะฉะนั้นก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วก็ไตรมาสสามมันเป็น high season ด้วยเอ่อแต่ถ้ามองไปยาวเนี่ยผมกลับชอบตัวโรงพยาบาลกรุงเทพนะผมพูดเหมือนเดิมว่า พอพ้นปีนี้ไปโรงพยาบาลกรุงเทพก็จะมี growth ที่โดดเด่นเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเอ่อมันไม่ได้เฉพาะเรื่องตัว เอ่อจำนวนผู้ป่วยต่างชาติอย่างเดียวนะครับที่เขามีให้บริการได้ไม่จำกัดนะครับ ในเรื่องตัว segment อื่นๆเขาก็ยังเติบโตได้ด้วยนะครับแต่ว่าพอปีนี้เนี่ยนะครับเข้าปีหน้าเนี่ยบำรุงราษฎร์จะโดนจำกัดในเรื่องตัว ปริมาณนะผมคิดว่าในเรื่องปริมาณ ที่อาจจะต้องไปเน้นในเรื่องตัวการเติบโตจากการขยับขึ้นราคาค่ารักษาพยาบาลอาจจะเป็นโซนนั้นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่า เอา growth แรงๆเร็วๆปีนี้แน่นอนครับบำรุงราษฎร์เด่นมากนะครับแต่ว่าถ้ามองไปยาวๆหน่อยโรงพยาบาลกรุงเทพอาจจะเหมาะในการลงทุนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะมองในใน segment ไหนนะครับในภาพรวมก็โรงพยาบาลก็จะเป็น sector หนึ่งที่น่าจะ perform แหละในช่วงไตรมาสสามนะครับจนถึงรอยต่อไตรมาสสี่นะครับกับ earning ที่เอ่อมันมี upside risk หรือว่าเป็น positive surprise รออยู่ครับ
ครับก็ประมาณนี้นะสำหรับกลุ่มโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าเป็นที่น่าจับตามองจริงนะครับเพราะว่า บี เอช นี่ก็ปรับตัวขึ้นมาก็ค่อนข้างสูงนะครับมี new high กันเลยนะแต่ว่าก็แล้วแต่นะครับว่าพี่ๆนักลงทุนเนี่ยจะตัดสินใจอย่างไรนะครับระหว่าง บี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับแต่ทางพี่เอสเนี่ยก็แนะนำนะครับว่า บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยก็น่าจับตามองเหมือนกันในแง่ของการลงทุนครับ อ่าพี่เอสมีอะไรอีกไหมครับผมสำหรับวันนี้
ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวพบใหม่วันจันทร์นะเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีนึงครับผม
ครับได้เลยครับผมขอบคุณมากเลยนะครับพี่เอสครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับผม
ครับ ก็เป็นข่าวสารนะครับผมแล้วก็ความรู้ต่างๆนะครับที่ทางพี่เอสกรภัทร วรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและการบริการการลงทุน บริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินจำกัดมหาชนนะครับได้ออกมาอ่าพูดคุยกับทางพี่ๆนักลงทุนนะครับ